สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับวันนี้ครับมาอีกแล้ว ที่เก่าเวลาเดิม เวลานี้คือเวลาตื่นนอนของพวกเรา เมื่อวานลาบปลา วันนี้เรามาทำต้มยำไก่บ้าน
ได้ ได้ไก่บ้านมาจากตลาด
ได้ไก่บ้านมาเฮ็ดเตาถ่าน เตาถ่านพี่น้องเอาต้มยำไก่บ้านนะครับพี่น้องเดี๋ยวจานร้อยสิสับไก่ ใบ กะเพราบ้าน กะเพราแหล่ๆนี่กินแห้งขนาดพี่น้องเนี่ย สุดยอดเลยใบกะเพราแหล่ๆนี่ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหนึ่งมัด จะทำต้มยำไก่บ้านกันวันนี้ ก่อนเข้างานนะครับก่อนสิไปเฮ็ดงาน ลองล่ำทำเพียงเข้ากะเฮ็ดกับเขาวไว้ซะก่อน นะครับคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับณปากช่องโคราชเหมือนเดิมนะครับตอนนี้กำลังดังไฟ เดี๋ยวสับไก่ก่อนนะครับดังไฟติดแล้วคนดังคนดังอีกแล้วพี่น้อง ดังไฟ สับไก่แล้วครับดังไฟติดเรียบร้อยบัดนี่ เอาสับแล้วเด้อไก่นี่เรียบร้อยแล้วบัดนี่ สิเปลี่ยนเมนูว่าสันได้ยินว่า <laughs> สิเปลี่ยนเมนูเป็นอิหยังก็น้ำใต้ตอนตอนใต้น้ำว่าสันเอาตอนใต้น้ำกับตอนใต้น้ำตัวสับให้แล้วแล้วไปตำเครื่องมา บรรยากาศย่ำมื้อแลงพี่น้องเอ้ย นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ นะครับบรรยากาศริมเขา ปากช่องโคราชนะครับเนี่ย ก่อนสิเขางานกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง บ้านอยู่เทิงเขานี่ดีครับเลย แนมไปใส่มันกัดแบบ ออดพุ่นนะ นะครับเบิ่งภูเขาพี่น้อง ภูเขาอยู่หลังบ้าน มีบ้านเป็นหลังภูเขา <laughs> เอา คั่วแล้วแล้วเด้อ เปลี่ยนเมนูว่าสันเป็นน้ำใต้ตอน ตอนใต้น้ำว่าสันว่าเออนี่เอาพอดีเลยตัวนี้แจ่มเลย เอาเอาไก่ไก่
ตัวนี้มันดีมันดีแมทกันพอดี
เอาไก่ใส่นี่ก่อนขอสร้างแมงวัน
อืม
เนาะ
เนี่ยเรานี่พริกไทย
เอาขวดลงให้นะใส่แนวขวด เออเอา ขอสร้างแมงวันเออนี่ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราตำเครื่องบัดนี่
พริกไทยขาวพริกไทยดำ
เครื่องมีอะไรบ้าง
พริกไทยขาวพริกไทยดำ
พริกไทยขาวพริกไทยดำเอา น่าถุงขยะด้วยนั่นเด้อ
ครับ
เอาตำบางดูบัดนี่พริกแห้งน้ำเด้อ
พริกแห้ง
เออ อันซุ่มพวกนี้ใส่ก็ได้นี่ นี่ตำใส่กันเลยก็ได้เด้อนี่
แม่นแม่นครับ
มันสิหอมเลยใบมะกรูดหมู่นี่
แล้วพี่ทำตัว
แล้วสิสับให้
ครับ
สับใบมะกรูด
จะจะจะไปใส่ตอนนึงจะไปใส่
ใบกะเพราไว้ปิดท้ายมันยามมันสุกแล้ว กะเพราแหล่พี่น้องนี่ สุดยอดเลย เอากระเทียมหัวสิงไข่หลายๆกระเทียม แล้วซอยให้ก่อน อ่าอันนี้พริกไทย
พริกไทยขาวพริกไทยดำ
อัน อันนี้จะเป็นหัวสิงไข่ใบมะกรูดข่า ครับเอากระเทียมลงเลย ตัวนี้ลงน้ำตำพร้อมกันเลยวะ
เดี๋ยวผมตำอันพริกไทยก่อน พริกไทย
เอาโคก่อน ไฟกำลังติดแล้วทางหลังพุ่นนะ เอาเครื่องหอมๆพี่น้องนะครับเพราะว่าไก่บ้านมันต้องเอาเครื่องหอมๆเอาน้ำใส่เครื่องนี่
นั่งเจาะเนาะ
แม่น เอาน้ำใส่เครื่องนี่ให้มันแบบสักสามสี่น้ำก็สิโอเคมั้งนี่ ตำกระเทียมกับพริกไทยใส่กันก่อน บัดแล้วจังสิเอาตัวนี้ลงบัดนี่ สุดท้ายแล้วก็มาปิดท้ายด้วยใบกะเพราเวลามันสุกนะครับ พริกแห้ง พริกแห้งจ้าลงไปจ้าเอาตำ เอาแหลกระบอกตัวนั้นบักพริกตำปกๆแล้วเอานี่หยุมเลยเลยได้นี่ ปึ๊บเข้าให้เครื่องปรุงไปเลย โอเค เอาตำบัดนี่แต่เครื่องปรุงนี่ก็เครื่องโคกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมอ่ะ
เอาพอแล้วตำเลยบัดนี้ จัดไป ตำให้ละเอียดแล้วก็เราก็จะมาใส่พริกไก่แล้วสิปรุงรสไปก่อน อ่ะระหว่างที่รอตำเดี๋ยวเครื่องปรุงมาก่อนนะคะ ใส่รสดีแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ใส่รสดีลงไปครับพี่น้องใส่มากไม่ได้เพราะว่าเราใส่เกลือแล้วอยู่ในพริกอยู่ในเครื่องปรุงนี่จะมีเกลืออยู่แต่ไปผงชูรสสักหน่อยเนาะ นี่แนวนัวแนวนัว
พี่อ๋อ
เอาแนวนัวจักหน่อย ใส่ลงไปแนวนัวพอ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 ฝาเขียวสักหน่อยนึง ใส่หลายๆกับสีเข้มด้วย โอเค เพราะว่าเกลือเราใส่ลงไปในนี่แล้วอ่ะนะมามาขวดเลย ขวดลงมาเลย เอาเบาๆตัวนั้น
เอาอยู่
นั่นไหม จะพอทายติทายพี่น้องเมืองน้ำตัวทางของเจ้า อ่ะเด้อ อึบเครื่องนี่นี่พี่น้องเครื่องเครื่อง ปึ๊บลงไป นี่โอ้เครื่องมันถึงขนาดเลยหอมไม่ห่วยเลย
อืม
เอาขวดลงเบิดเลย คนให้เข้ากันบัดนี้ เตรียมขึ้นเตาเพราะว่าไฟอันนี้แล้ว โอเคพวกนี้ครบหมดแล้วเอาอีกจะน้อยเพราะมันหอม ใส่หลายๆไปสิเข้มนั่นแหละเนาะเทั้งรสดีเทั้งเกลือ
เติมน้ำไหม เติมน้ำนั่นเองนะ
ไม่ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม
โอเคโอเค
เขย่าเขย่า
โอเคโอเค
เออเขย่าโคเลโคเล ไม่ต้องเติมน้ำมันจะออกมาเอง น้ำไก่มันจะออกมาเองนะครับ เอาเรียบร้อย
เดี๋ยวผมขอช็อตนี้สักสามวิ
เอาเลยเอาเอาถ่ายรูป ซุปลงไป โอ้ใส่น้ำหน่อยแต่ว่า มันได้เปลี่ยนดูเลยนี่
เอาดิ
มาเอาขึ้นเตาเลยพอแล้วอู้ทานแห้งขนาดเลย
งั้นเอาอีก หันแห้งดิก่อนนี้
นั่นแหละ เราก็จะประมาณสามสี่น้ำสี่น้ำนะพี่น้องนี่ประมาณ เฮ็ดจังซี่แหละประมาณสี่น้ำ เอา ถ้าถ้าเบิ่งจะหน่อยมันสิหอมหวนเลยบัดนี้ ยกออกมาคนกดหม้อจังหน่อยดูขอย่านไก่มันติดก้นหม้อเห็นบ่เห็นว่าน้ำมันออกแล้วเห็นบ่
อืม
ฟดจวดๆเลย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนได้
หอมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาทาน
เออเออ เอาละเอาละหยุดเอาบ่ติดบ่บ่ติดเอาละเบิ่งแล้ว
โอเค
เอาตั้งเที่ยงๆบัดนี้ เอาน้ำมาน้ำมามันสิดับก่อนเอาน้ำขึ้นมาเออเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอ้โห ตักน้ำใส่กับขี้ดินละยามัน โอเครายการบัดนี้เห็นบ่ฟดจวดๆนะเอาน้ำบอกเห็นบ่ มันสิไหม้หม้อแล้วเด้คันมีน้ำเทิงๆบ่เป็นหยังนี่ แต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนน้ำหน่อยต้องเร่งด่วนเทปุ๊บแล้วก็เอามาปั๊บเลย หอมแล้วพี่น้อง
เรื่องน้ำนะครับ
อืมเอาไปเลยด่วนๆปุ๊บ เออเอออู้ไฟคือแตกแต่ว่า อุ้ยขนาดน้ำแรกเลยพี่น้องนี่ ฟดดวงๆเลยครับพี่น้องเอ้ยน้ำแรกเลยนี่ ดวงไว้เฮ็ดจักสามน้ำมาสั่นจังใส่ใบกะเพรา มามามา
น้ำที่สาม
อันนี้น้ำที่สองนะครับ โอเค น้ำดูในน้ำที่สอง นะครับน้ำที่สองผ่านไป ต่อไปจะเป็นน้ำที่สามนะครับ ประมาณสี่น้ำเนาะดวงเนาะ
ที่น้ำ
จังใส่ใบบอกอันใบกะเพรานี่ครับพี่น้องครับอู้ สีสันสีสัน มามาน้ำมาน้ำมา หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว อันนี้น้ำที่สามครับ ให้มันไปเปื่อยมันจังเสียบเฮ้ยอันนี้น้ำที่สี่
ที่แล้วครับ
ต่อไปเราจะใส่ใบกะเพราแล้วนะครับเปื่อยไปเนาะเอา
เดี๋ยวแล้ว
ใส่ใบกะเพราแล้วเด้อ อืมใส่หลายๆมันสิหืนเอายุบใส่ในในถ้วย
โอเค
เอา มาเอาน้ำมาบัดนี้โอ้แห้งแล้วแห้งแล้วน้ำมาน้ำมา โอ้กลมกล่อมเลยพี่น้องเอ๋ยหอมหุยๆเลย เอาน้ำใหม่ไหมโอ้ย
นำไหม
โอ้ยหาแดกดังยังเสียน้ำเก่ายังห้อนอุดๆอยู่ เอาน้ำมาเต็มๆเด้อ เออเร็วมันสิใหม่หมอกแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว แห้งแล้วดวงแห้งแล้วดวงดวงอื้อหมอโปเทียง อื้ออื้อหมอโปเทียง เอาสูตรหมอไหมด้วยมันตรงๆด้วย โอเค เอาโอ้แห้งเลยบาบานนี่ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วบานนี่พี่น้องเอ้ย เสียบสับแล้วครับเตรียมรับประทาน บาดนี้เอาเอาหมอน้ำบอกมาในแล้วแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วบัดนี้ ยกลงหมดหมอเลย อึ๊บมาดูซิเราจะมาดูผลงานสีน้ำนะครับ โอเค เอาเอาออกบัดนี้ อูดหนึ่งสองสามโอ้โห หอมมากเลยไอตรวจตรวจ อาจารย์มาตักบัดนี่ เสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย
บ่ได้บ่ได้ไอไอ
เป็นไงมันอายอาย มันอายมันอายมันมันเขิน
ทักกันขึ้นจังเลย
มันเขินมันเขิน
อืม
เอาจานมาใส่ ยกเข้าไปในจานรถบ่เออตักใส่จานเลยเอาเสร็จแล้วพี่น้องมาตักบัดนี่ หวานเด้อเท้าเว้ย เมนูวันนี้ไก่ใต้ตู้บุตรลูกน้องมาเฝ้าสามตัวเลยพี่น้องพุ่นนะ
มันได้กินน่ะ
มันได้กินนะโอ้ยหวัดดีลูกๆโอ้ยสามตัวเลยพุ่นนะ มันหอมซะแล้วโอ้ในน้ำยังมีอยู่นี่ จะเปื่อยบ่เปื่อยบ่ทันได้ซิมซ้ำ
กำลังดี
ฮะ
กำลังดี
กำลังดีติ บ่ทันได้ซิมซ้ำ บ่ซิมเบิ่งซะก่อนไว้กับมันบ่ทันเปื่อยก็ค้างอีกไฟมันยังงามอยู่นะ ตักเบิดเลยติ เอาเอาเอา
แม่น
เนี่ยหอมหวนชวนรับประทาน ปื๊ดพุ่นน่ะกลืนมัน เออเบิ่งสังเกตว่าอะไรเบิ่งตีนเปื่อยแล้วเนาะเห็นตีนเปื่อยแล้วแสดงว่าโอเคแล้วเนี่ยสังเกตแต่ตีนกับหัวพี่น้องโตตัวหยาบสุดคือตีนมัน
กินเปื่อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ จวดจาดโอ้เธอ <laughs> พวกนั้นลูกสมุนถ่ายอยู่ข้างนอกคุณ เซี่ยวๆอยู่คุณน่ะหอมไก่
เรียบร้อย
เอาพร้อมรับประทานบัดนี้ ปึ๊บนี่เอายกถ่ายรูปดู เอาเอาเด้อเอาใกล้ๆหน้าดู เอ้ยเอาขึ้นอีก เออหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ มาเด้อมาเด้อแล้วเด้อพี่น้องปองไปเฮาสุขุสุคน ไก่ใต้น้ำแล้วแล้วครับอีหยังนี่ผัดบวบโอ้ผัด ผัดไข่ใส่มะระ เจียวเห็ดเมื่อวานนี่พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้คักคัก เจียวเห็ด เออข้าวเหนียวทุเรียนครับยังไงเนาะลืมข้าว แล้วจ้า โอ้ยผักเมื่อวานนี่ตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้เจียวเห็ด ผัดมะระใส่ไข่แล้วก็ไก่ใต้ต่วนใต้น้ำ ข้าวสวยสวยๆข้าวสวยๆเอามาจัดซิมให้พี่น้องมึงดูจากตอนดู <laughs> ย่ำกินบ่กล้าทายพี่น้องเบิ่งเด้ย่านพี่น้องว่า
เอาหมูที่มันที่มันเหนียวเหนียวที่สุด
โอ้ยกินข้าวใหญ่หลายบัดใช่ปะ พี่น้องสิว่ากินข้าวใหญ่หลายให้น้องโดงเป็นคนจัดการให้พี่น้อง เป็นไง ฮ้อน
เปื่อย
ฮ้อนไหม
บ่ค่อย
โอ้ฮ้อนวะ
พอดี
พอดีเปื่อยดีปะนุ่มดี ร่อนกระดูกปุดๆเลยเนี่ยของแท้เลยพี่น้อง
อืม
นี่แหละครับ กกโลกไก่หรือว่าน้ำไต้ตวนเห็นบ่หล่อนลงมาเลยเนาะ
มีกระดูก
เนี่ย ขามันเนี่ย โอ้ มันยังนอกมาเนี่ยเนาะลูกน้องข่อยคือเซี่ยวเซี่ยวแท้ มาพี่น้องกินข้าวแรกน้ำกันก่อนเข้างานครับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง น้ำใต้ตอนตอนใต้น้ำไก่ใต้น้ำ ปิดท้ายด้วยของโปรดข่อยพี่น้อง ปิดท้ายด้วยของโปรดข่อยนะครับเนี่ยสุดยอดเลยของโปรดข่อยมันคือ ข้าวเหนียวทุเรียนครับทำเองพี่น้องจานร้อยเฮ็ดเองได้ข้าวเหนียวทุเรียนเฮ็ดเมื่อวานนี่
พอตักเข้าไปอัน
คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่เลยพี่น้องเด้อพอกันไม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยจวดจวดจวดข้าวเหนียวทุเรียนเฮ็ดเองพร้อมมื้อนี้ฮึบ